สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ผู้ที่หว่านเพียงเล็กน้อย ก็จะเกี่ยวเก็บเพียงเล็กน้อย และผู้ที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บมาก เกี่ยวเก็บอะไร ความร่ำรวยหรือ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ เก้า ข้อที่ หกถึงเจ็ด ได้บอกว่า ผู้ที่หว่านเพียงเล็กน้อย ก็จะเกี่ยวเก็บเพียงเล็กน้อย และผู้ที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บมาก แต่ละคนจงให้ตามที่เขาตั้งใจไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียใจ หรือด้วยความจำใจ หรือถูกกดดัน เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี แต่ในทางปฏิบัติหลายคริสตจักรกลับผูกเรื่องการถวายกับความมั่งคั่งทางวัตถุ ราวกับว่าพรจากพระเจ้าจะวัดได้จากบ้านหลังใหญ่ บัญชีธนาคาร หรือรถหรู นั่นเป็นการบิดเบือนหัวใจของการให้ และมักทำให้ผู้คนผิดหวัง เกิดความรู้สึกผิด หรือแม้กระทั่งหมดศรัทธาในพระเจ้า ในบริบทของสองโครินธ์บทที่ เก้า ข้อที่ หก ได้บอกว่า เก็บเกี่ยวผลมากที่เปาโลกล่าวถึง ไม่ได้หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุ หรือความมั่งคั่งทางการเงิน แต่หมายถึงการเก็บเกี่ยวผลทางจิตวิญญาณ และพระพรที่เกิดจากการให้ด้วยใจกว้างขวาง พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงจัดเตรียมและเพิ่มพูนสิ่งที่เราต้องการ เพื่อให้เราสามารถทำความดีได้อย่างต่อเนื่อง ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ เก้า ข้อที่ แปดถึงสิบ ได้บอกว่า และพระเจ้าทรงสามารถประทานพระคุณทุกประการอย่างล้นเหลือแก่ท่าน เพื่อว่าท่านจะมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ทุกเวลา และท่านจะมีล้นเหลือสำหรับการดีทุกอย่าง เหมือนที่มีเขียนไว้ว่า เขาได้แจกจ่ายให้คนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่นิรันดร์ บัดนี้พระองค์ผู้ทรงประทานเมล็ดแก่ผู้หว่าน ประทานอาหารแก่ผู้คน จะประทานและเพิ่มพูนยุ้งฉางของท่านเช่นกัน และจะทรงขยายการเก็บเกี่ยวความชอบธรรมของท่าน เก็บเกี่ยวผลมากหมายถึงความสุข ความสงบสุข และความพึงพอใจที่มาจากการมีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระเจ้า และการเห็นผลของการให้ของเราในชีวิตของผู้อื่น การให้ด้วยใจกว้างขวางยังเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้าที่จะทรงจัดเตรียมให้เราอย่างเพียงพอ และเป็นการแสดงออกถึงความรักและความเมตตาที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าได้บอกว่า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นทุกอย่างแก่ท่าน จากความมั่งคั่งอันเลอเลิศของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ เก็บเกี่ยวผลมากจึงเป็นพระพรที่เกิดขึ้นทั้งในชีวิตของเราและในชีวิตของผู้อื่นที่ได้รับผลจากการให้ของเรา พระเจ้าอวยพรครับ